สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy เนี่ยนะครับมีภารกิจใหม่เข้ามามากมาย แต่เรายังอยู่กันตรงนี้อยู่เลยครับโอเคไปภารกิจที่ 397 ก่อนครับผมภารกิจที่ 397 นะครับเอาชีวิตรอดเจอกับโทโซฟิไลซอสวาร์ดแล้วก็สเปียตอนนะครับจะได้เจอกับโทโซฟิไล leader ด้วยนะแล้วก็เราเล่นเป็นกองกำลังก่อทองนะครับเป็นภารกิจเอาชีวิตรอดใช่ไหมแล้วเราก็บังคับได้แค่2ตัวครับเป็นก่อทองหมดก็คือสเปียตอนก่อทองและอาชิดอนก่อทองเดี๋ยวเราเริ่มเป็นอาชิดอนเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเอาไปยิงหน้าเขาเลยครับ <laughs> เราไม่รอครับ ไม่ต้องรอรับหน้าบ้านเราเป็นก่อทองนี่ใช่ไหมล่ะ นี่ก็คือเก่งพอๆกับคิตชูนะครับก่อทองอะนะ ของเขาก็มาเป็นโทโซฟิไลนะครับก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาโทโซฟิไล vs ก่อทองอาชิดอนก่อทองยังไงเราก็ชนะอยู่แล้วคราวนี้เขามาเป็นอาชิดอนครับโทโซฟิไลครับ อันนี้เราสู้ไม่ได้ต้องถอยก่อนนะครับ อาจจะมีอันเนี่ยมียิงสะบัดธนูไปนิดๆหน่อยๆครับดวลธนูกัน3-1แต่ถ้าเกิดพี่อาร์มมีความรู้สึกว่าจะแพ้นี่พี่อาร์มก็จะถอยทันทีนะไม่การันตีว่าจะชนะนะครับเขายิงไวมากเลยนะดูโอ้โหดูเขายิงเราครับแต่ไม่เป็นไรครับสเปียตอนเรามาละเดี๋ยวให้สเปียตอนแทงให้นั่นแหละมาพอดี ขอบคุณมากสเปียตอน นั่นแหละครับนั่นแหละครับผมโอเคทีนี้ยันเอาไว้ครับยันหน้าบ้านครับ ถ้าเราไปใกล้กว่านี้ธนูเขาจะไม่สามารถยิงเราได้นะครับนี่กดธนูเขาไว้แบบนี้ธนูเขาจะเฉยๆครับเฉยยังไงครับเนี่ยทำไมเลือดเราไหลยังกันน้ำสเปียตอนเกาะทองเราก็ไม่ต้องไปไหนครับเราก็ยืนอยู่แถวนี้แหละรอกองกำลังเข้ามาเสร็จแล้วเราก็ติดตัวไว้แบบนี้ครับแล้วก็ block damage แต่เดี๋ยวทำไมธนูจะไหวไหมเนี่ยไม่น่าไหวครับ เตรียมสร้างเกาะทองครับสเปียตอนเกาะทองขึ้นมาใหม่เลยครับยิงถ่วงเวลาไว้ก่อนคราวนี้ ธนูอยู่ห่างเกินไปครับ ต้องระวังดีๆโทโซฟิไลนี่โหดนะ ต่อให้ไม่ใช่นักธนูเขาก็โหดอยู่ดีนะครับ โอเคจุกๆไว้ก่อนครับเราก็จุกได้นี่อาชิดอนเกาะทองก็จุกได้ โอเคเปลี่ยนมาใช้สเปียตอนเกาะทองดีกว่าครับสบายใจกว่าเยอะ step เดิมครับสเปียตอนเกราะทอง block damage รวบเข้ามานั่นแหละครับแล้วก็ให้เขาหันหลังแบบนี้ครับ ของเรานี่โดนตีหลังได้สบายๆเราพอสู้ได้ครับเพราะเรามี block damage ไง ทีนี้เราก็ดันเข้าไปครับดันนักธนูเข้าไปเขาจะไม่ยิงเรานะครับแต่ถ้าเกิดเราหยุดตีเขาเนี่ยเขาก็จะสามารถยิงเราได้เพราะว่าระยะของสเปียตอนไม่ใช่ระยะของอาชิดอนเขาจะห่างจากเราเองนะครับ โอเคเราก็ยืน block damage แบบนี้ไว้เดี๋ยวพี่อาว่าเตรียมสร้างสเปียตอนเกาะทองตัวนี้อีกคนเลยดีกว่านะครับ ดูลักษณะนี่ไม่ค่อยไหวแล้วโดนโขกหัวอีกต่างหากตายไหมครับยังครับใครเห็นก็ว่าตายเอาตายครับโถ่เอ้ยนึกว่าจะรอด มาสร้างมาใหม่ครับแล้วก็ block damage เอาดีๆครับคราวนี้ไม่ต้องไปตรงไปตีอะไรทั้งสิ้นครับแค่ยืนถือโล่มันไม่หนักจนเกินไปเป็นสเปียตอนถูกฝึกมามันต้องถือโล่ได้ครับเอาโดนหัวโขกอีกแล้ว โอ้ยนี่จะโขกหัวนักหนาครับพี่ โอเคครับไปเรื่อยๆครับดันเข้าไปครับไม่ต้องรีบครับหรือไม่ก็วิ่งมาข้างหลังแบบนี้แล้วก็หันหลังกลับไป block damage ก็ได้นะเขาก็จะโดนธนูยิงหลังช่ำๆนะครับในขณะที่เราตายครับ อีกแล้วเหรอ spearton พี่อาร์มตายอีกแล้วเหรอไม่เป็นไรเอา อาชิดอนก่อทองคนนี้ไปจุกก็แล้วกันนะครับจุกได้อยู่เนี่ยอย่างพลิ้วสบายๆตัวที่หลุดจุกไปก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวทางฝั่งก่อทองบ้านเราก็ยิงเขาได้ อ้าวไอตัวที่เราใช้จุกก็ตายครับทำไมวันนี้ตายรัวๆครับเอาเป็นไอ้นี่มา ก่อทองมาครับสเปตันก่อทองครับโอ้มาแล้วครับโทโซฟิไล leader ครับหัวหน้าโทโซฟิไลครับของเรารับในบ้านดีไหมเอา spearton ยืนหน้าบ้านแล้วก็ รับศึกยังไงดี โยนหอกไปก่อน 1,058 ครับ เราโยนรัวๆได้ไหมเดี๋ยวพี่อัพลองดูนะจริงๆเอ้ยโยนได้นะเนี่ย แต่ถามว่า damage จะทันไหมไม่ทันครับเพราะฉะนั้นไปรับหน้าบ้านดีกว่าครับนี่ยืนแบบนี้ให้เขาหันหลังให้นักธนูกรอทองของเราแล้วเราก็ยิงแบบรัวๆหัวหน้าโทโซฟิไลนี่เป็นนักธนูนะขนาดเรา block damage แล้วนะเนี่ยโอเคครับแต่ว่าเขาไม่อึดเท่าไหร่เพราะฉะนั้นแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเดี๋ยวก็เดี้ยงโอเคจบเรียบร้อย5นาที21วินาทีแม่เวลากำลังดีนะครับ397ผ่านไปแบบสบายๆครับแล้วก็ทีนี้ก็398บ้างครับผมภารกิจที่398นะครับเอาชีวิตรอดในคืนนี้นะครับเราจะได้เล่นเป็นคิตชูนะครับเจอกับซอมบี้เจอกับผีพุ่งนะครับแล้วก็เจอกับหัวหน้าซอมบี้นะครับแล้วก็ เราจะไม่สามารถ control unit อะไรได้เลยนอกจากคิตชูนะครับผมโอเคปะลุยกันคิตชูความน่ากลัวของพวกซอมบี้ก็คือเขาจะมาในปริมาณที่เยอะมากมายมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นอย่าให้เขาไม่ใช่อย่าให้เขารวมตัวกันติดครับวิ่งไปยิงที่หน้าบ้านเลยครับรีบครับ Headshot Headshot คิตชูเนี่ยยิงเร็วอยู่แล้วนะครับปล่อยเขามาติดตัวแล้วเราก็ยิงธนูแบบนี้ก็ได้นะไม่ต้องเอาคันธนูมาก็ได้นะเนี่ยเอาธนูปักหัวเลยก็ได้นะไม่ต้องเหนียวให้เสียเวลาเนี่ยฮะเราไม่สามารถที่จะ one hit kill เขาได้นะครับเพราะฉะนั้นยิงทิ้งไปก่อน1ดอกแล้วก็ค่อยยิงให้โดนหัว1ดอกนะครับ อ่ะไอ้นี่ พี่ซอมบี้พี่ผีพุ่งนี่เขาพุ่งเร็วจนเรายิงไม่ทันเลย ไม่เป็นไรครับไอตัวที่ยังไม่ตายก็ปล่อยมันเป็นผีโคงผีคลานอะไรมันไปก่อนก็ได้นะครับอย่างน้อยมันก็ คลานมาช้ากว่าเดินนะประมาณนั้นนะครับ ผีพุ่งมาอีกแล้วเหรอ มันพุ่งมาตีเราพุ่งมาตีเราแล้วเราก็ล้มครับเสียจังหวะไปนิดนึงอ่ะไม่เป็นไร ยิงยัดหน้าเข้าไปหมดยังครับเหลืออีกตัวหนึ่งโอ้ไม่ตัวหนึ่งครับยังมีอีก2ตัว หมดไอ้2ตัวนี้แล้วยังมีอีกไหม มีครับเป็นอิสะผีพุ่งครับชนเราอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับเรายิงทิ้งไปดอกหนึ่งละพอยิง headshot ไปมันตายก็คือตายทันทีไม่ต้องคลานครับโอ้ซอมบี้หัวหน้าออกมาแล้วนะครับ ไม่ต้องไปสนใจเขาครับเอาตัวลูกน้องให้ตายให้หมดก่อน แทนที่จะยิงเข้า headshot ครับตอนมัน เลยกลายเป็นผีคานเลยเอาคานสองครับไม่เป็นไรคานกันไปก่อนแล้วกันเราโอ้เรายิงไม่เข้านะครับน่ะงั้นก็ต้องเน้นๆหน่อยละครับเอาหัวให้เข้าทุกดอกครับ พี่อาร์มยิงไอตัวนอนๆไม่ค่อยโดนนะวันนี้ไม่ค่อยแม่นนะครับเอาตัวลูกก่อนครับตัวลูกน้องเนี่ยเอากลายเป็นผีคานอีก ยิงผิดยิงพลาดตัวหัวหน้ามันเดินช้านะครับเพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆบรรจงหยอดลูกธนูใส่หัวเขาครับแบบชิวๆสบายๆอ่ะมันจะถึงหน้าบ้านเราเราก็วนกลับมาทางนี้นิดนึงครับวนอ้อมออกมาครับโอ้โห ตัวลูกน้องมากันเยอะนะน่ะ มีซอมบี้สเปียตอนด้วยครับแต่เราก็ยังสามารถจุกได้ครับได้อะไรครับได้กี่โมงครับเดี๋ยวก่อนเราจะตายอยู่แล้วเปลี่ยนเป้าหมายมาจัดการกับหัวหน้าซอมบี้ด่วนๆครับเอาเขาให้ตายครับอีกนิดเดียวจะตายแล้วน่ะอ่ะยิงเอาให้แม่นๆหน่อยเข้าหัวมันจะได้100 กว่าแต่ถ้าเข้าตัวมันก็จะแค่60 กว่านะครับยิงอย่าให้เขาตีเราโดนนะเขาตีเราโดนนี่เราอาจจะตายได้นะครับน่ะไม่ธรรมดานะครับซอมบี้หัวหน้าเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะเดินช้านะ อย่าให้เขาได้ตีครับใกล้ละใกล้ละอีกนิดนึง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 ใกล้ละใกล้ละใกล้แล้วโชว์เรียบร้อยเดี้ยงไปครับทีนี้ก็ทำยังไงกับซอมบี้สเปียตอนตัวนี้ดีโยกยังไงโยกให้เขาวิ่งตามเรามาแบบนี้ตามมาไหมครับตามถ้าตามแบบนี้เราชนะแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ไล่ยิงทีละตัวครับเพราะว่าเขาช้ากว่าเรานะ ขอแม่นๆเนี่ยเข้าหัวโอเค โอเคเยี่ยม เรียงตัว ตายไอ้พวกนอนๆทั้งหลาย ยิง และยิงและยิงยิงก็ไม่ค่อยโดนไม่ค่อยแม่นนะครับแต่ไม่เป็นไรครับจะแม่นไม่แม่นยังไงก็จบแล้วครับซอมบี้สเปตอนตายแล้วทีนี้ก็เหลือเจ้าตัวนี้ โชว์หายตัวสุดท้ายเยี่ยมจบครับโอเค นึกว่าจะแย่นะครับ4 นาที 26 วิก็ไม่เลวโอเคครับผม EP หน้าก็ภารกิจที่399และ400นะครับเดินทางมาถึง400จนได้นะครับแต่สำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้พี่อาร์มCatZGamerและเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม